สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ วันนี้มาทำความรักล้วนๆให้กับชาวราศีเมษของเรานะคะ ชาวราศีเมษดูได้ทั้งแบบไทยทั้งแบบตะวันตกเลยนะ เอาที่คุณยึดเป็นหลักนะคะ ใครเกิดวันที่เท่าไหร่แบบไทยแบบตะวันตกฟ้าจะบอกไว้ใต้คลิปนะคะ ฟ้าได้เปิดไพ่ไว้ให้หมดแล้วฝั่งคุณฝั่งเขานะคะ Energy สลับกันได้นะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนที่เป็นราศีเมษนะคะ ฟ้าจะบอกหัวข้อไว้ให้อยู่แล้วว่าคลิปเนี้ยมันเกี่ยวกับอะไร มันเป็นทิศทางไหนนะคะนะ ก็อยากให้ทุกคนดูเพื่อความบันเทิงแล้วก็เป็นแนวทางนะคะ ไม่ได้ตรงกับทุกคนเนาะ นะคะ มีสติในการดูนะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีเมษของเรา เรามาเริ่มกันเลย ขึ้นมาใบแรกของคุณเนี่ย Page of Cup ฟ้าว่าตอนเนี้ย คุณมีความรัก มีใครเข้ามาจีบคุณ เขาอายุน้อยกว่าหรือเปล่า ช่วงนี้มีเสน่ห์มากๆ มีเสน่ห์มากๆ มีเสน่ห์ดึงดูดทางเพศมากๆ เอ้ย ต่อเพศตรงข้ามมากๆนะคะ บางทีก็มีทั้งคนโสด ทั้งคนมีเจ้าของอะไรเข้ามายุ่งพัวพันไปหมดเลยนะ ในตอนนี้นะคะ ชีวิตแฮปปี้ดีมีความสุข อยู่กับเพื่อนๆ อยู่กับสังคมของตัวเอง อยู่ในชีวิตของตัวเองนั้น โอเค มีความสุขขึ้นแหละนะคะนะ มี passion มีความรู้สึก มีคนเข้าหาเยอะ มี คนมาจีบ แล้วก็มีเสน่ห์มากๆนะ ตอนนี้มีเสน่ห์มากๆ มีคนเข้ามาให้เลือกวนเวียนอยู่ในชีวิตเยอะแยะมากมายนะคะ ทำให้ชีวิต ไม่แห้งเหี่ยว มีความสุขขึ้นมานะ นั่นแหละนะคะ โสดแบบมีความสุข โสดแบบแฮปปี้ แต่ในใจของคุณ ไม่เหมือนกันเลย <laughs> ในใจของคุณนั้น คุณรู้สึกว้าวุ่น คุณรู้สึกยังมี เก็บเรื่องราว ที่มัน จบลงไป เรื่องราวที่เจ็บปวดใจนะคะ คุณยังเก็บมันไว้ อยู่ภายในใจลึกๆของคุณ อยู่ใน มโนความคิดอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณนั้น ความเจ็บปวดที่ผ่านมานั้น ยังเก็บไว้อยู่ รอที่จะได้รับการปลดปล่อยเหมือนกันนะ อยากได้รับการปลดปล่อย อยากหาทางออกให้กับความทุกข์ครั้งนี้เหมือนกันนะคะ Hermit ขึ้นมาเนี่ย อยากหาทางออกให้กับชีวิต อยากอยู่สงบ อยากอยู่เงียบๆ อยากมีความสุข สงบจิตสงบใจ แต่ว่ามันว้าวุ่นในบางครั้งมัน ทำไม มันหลอกหลอนมันเอาออกยากจริงๆอยากปลดปล่อยมากๆนะคะอยากปลดปล่อยความทุกข์นี้ออกจากใจให้ได้มากๆเลยนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่แหละมีคนเข้ามาจีบมีคนเข้ามาชอบมีความสุขแหละแต่ว่า มันยังมีเดวิลอ่ะมันยังมีอะไรที่รั้งคุณอยู่ เหนี่ยวรั้งคุณอยู่ยังมีอะไรที่มันเป็นพันธนาการไม่ปล่อย คุณอยู่นั่นแหละนั่นคือความรู้สึกลึกๆนะคะที่แบบ ผูกพันกับอีกคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะ ไปรู้ว่าเขาอาจจะมีใครแล้วหรือเปล่าหรือ เป็นรักที่ไม่ถูกต้องหรือเปล่าหรือมันมีอะไรที่แบบ ร้ายยังไงก็รักอะนั่นแหละนะคะ คือต่อให้เขาร้ายกาจยังไงคุณก็ ยัง ไม่เข้าใจทำไมปลดปล่อยความรู้สึกนี้ไม่ได้สักทีนะคะเจ็บปวดแค่ไหนก็ยังเก็บความรู้สึกยังอยากได้ยังอยากต้องการอยู่อย่างนั้นน่ะไม่เข้าใจพยายามที่จะ นิ่งหาทางออกให้กับชีวิตตัวเองให้ได้นะคะ นั่นแหละเนาะ ในฝั่งของเขาเป็นอย่างไรคะ ในฝั่งของเขาเนี่ยฟ้าว่าเขา <laughs> ค่อนข้างที่จะมั่นใจตัวเองมาก นะคะ Magician เป็นคนที่มั่นอกมั่นใจในตัวเองมากเป็นคนที่ จะบอกว่าหลงตัวเองก็ว่าได้นะเขารู้ว่าคุณยังรักและก็รอเขาอยู่ เขารู้ว่าคุณรักเขาอย่างมากมายแล้วก็ยังเฝ้ารอเขาอยู่ยังแอบส่องแอบมองยังคอยเป็นห่วงเขาอยู่แหละ เขามั่นใจอย่างนั้นเขามั่นใจมากๆด้วยนะคะ เขาเชื่ออย่างนั้นแล้วเขาก็มีเซนส์ด้วย จิตของคุณสื่อถึงเขาได้นะคะความรู้สึกของคุณที่ส่งเข้าไปเนี่ย จากก้นบึ้งหัวใจของคุณเนี่ยมันส่งมาถึงเขา เขารับรู้ได้นะคะว่าคุณยังรักและรอเขาอยู่ ยังมีความรู้สึกดีๆนั่นแหละนะบางคนอาจจะบอกว่า ไม่อยากรอแล้วแม่หมออยากไปเริ่มต้นใหม่แต่จิตใต้สำนึกอ่ะ มันไปสื่อถึงเขาอ่ะเขารับรู้ได้ว่าคุณอ่ะยังมีความรู้สึกกับเขาอยู่นะคะนั่นแหละนะยังมีความรู้สึกกับเขาอยู่ แล้วเขาก็เชื่อว่า มันเป็นโชคชะตานะคือเขาอยากที่จะ กลับมานะ อยากที่จะทำทุกอย่าง ที่จะกลับมานั่นแหละแต่ว่าบางทีเขาก็ เป็นอย่างเงี้ย ไม่อยากที่จะสนใจความรักสักเท่าไหร่มันรู้สึกว่า มัน มันไม่ได้อยากที่จะมีความรักสักเท่าไหร่นะ ตั้งแต่เขาออกมาเนี่ยนะคะ ในใจของเขา เขารู้สึกว่าตั้งแต่เขาออกมานะ เขาพยายามที่จะเยียวยาตัวเอง พยายาม balance อารมณ์ตัวเอง เก้าถ้วยขึ้นมา เขารู้สึกว่าเขามีความสุขอยู่ในที่ตรงนี้ เขาสุขใจดี เขาโอเคอ่ะ เขามีความสุขดีแล้ว แล้วเขาไม่อยากที่จะมีความรัก เขายังไม่อยากที่จะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อะไรอย่างนี้เนาะ เนี่ยมีคนเข้ามาวุ่นวายในชีวิตเขามากมายนะ แต่เขารู้สึกว่า เขาอยากที่จะอยู่เงียบๆ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองอย่างมีความสุข เขามีความสุขดีแล้วในตอนนี้นะคะ เหมือนคนที่ห่วงความโสดเลยเนาะนะคะ เหมือนคนที่แบบ ไม่ชอบอะไรที่มันวุ่นวาย ไม่ชอบที่แบบ การที่มีคนรักและทะเลาะกันนะคะ เขาเป็นคนที่อยากที่จะอยู่แบบสงบ อยากที่จะอยู่แบบ มีความสุข อะไรอย่างเงี้ย ในพื้นที่ที่ไหนที่มีความสุข เขาก็อยากที่จะอยู่ตรงนั้น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ เอาจริงๆคือเขาไม่ชอบวุ่นวายแหละนะคะ ถามว่าอยากกลับมาไหม ก็อยากเริ่มต้นใหม่นะ ก็อยากกลับมานะ The Magician เนี่ย ก็อยากที่จะ มีคุณเนาะ นะคะ รู้ว่าคุณยังรักและรอเขาอยู่นะคะ ยังอยากที่จะ รักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ไหม ก็อยาก แต่บางทีมันก็รู้สึกเบื่อหน่าย สี่ถ้วยขึ้นมาเขาก็ยังรู้สึกว่ามันเบื่อหน่าย เขาได้แต่ปล่อยทุกอย่างให้มันไปตามกาลเวลา ปล่อยเวลาไปเรื่อยๆ เคยคิดที่อยากกลับมา แต่ก็ปล่อยเวลาไปเรื่อยๆ ปล่อยไปเรื่อยๆ เป็นสี่ถ้วยขึ้นมากลายเป็นแบบ ไม่อยากมีความรักอ่ะ อยากอยู่เฉยๆ ยังอยากอยู่นิ่งๆ อะไรอย่างเงี้ย คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นธาตุไฟเหมือนกันนะ เมษสิงห์ธนูเหมือนกัน ราศี ไม่ใช่คนวันพฤหัส เมษสิงห์ธนู แล้วก็คนวันพุธ กุมมิถุนตุลนะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ Wheel of Fortune ไม่ใช่ดิ ฟ้าดูก่อน ใช่ ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูเหมือนกันกับคุณ นะคะ นั่นแหละ คือเขารู้สึกว่า มันเบื่อหน่ายอ่ะ เขาอาจจะมีเรื่องที่ต้องจัดการ มีเรื่องที่ต้อง ทำเยอะแยะด้วยหรือเปล่านะคะนะ ยังไม่อยากที่จะ มีความรัก เคยคิดนะ ว่าอยากที่จะกลับมาง้อ อยากที่จะกลับมาคืนดีนะ แต่ก็ปล่อยเวลาให้มันผ่านไปเรื่อยๆ แล้วแต่โชคชะตาแล้วกันอะไรเงี้ย ตอนนี้อยากอยู่เฉยๆนะคะ ไม่อยากทำอะไร ซะงั้น <laughs> คนรอก็รอไปอะไรอย่างเงี้ย เอ้า สับไพ่ผิดทุกคน เอามาดูกันว่าเดือนกรกฎาเนี่ยเขาจะ take action อะไรไหมนะคะ เดือนกรกฎาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณและเขา หรือว่าเราจะไปเจอรักใหม่เนาะนะคะ มีคนเข้ามาแหละ แต่คุณอะยังยึดติดกับ คนเนี่ยนะ คนเก่าๆ คนเดิมๆนะคะ ยังเอาออกมาไม่ได้เนาะ นะคะ พยายามแล้ว พยายามที่จะไปอยู่กับเพื่อน พยายามที่จะมีความสุข 8 ไม้ขึ้นมา มันจะมีการ พูดคุยติดต่อสื่อสาร อะไรบางอย่างเข้ามานะคะ มีข้อความอะไรส่งมาหาคุณ มีการพูดคุยกันนั่นแหละ มีการ บางอย่างเข้ามา มีการเคลียร์ ปัญหา ไอ้ยะ ไอ้ยะ แล้วไงต่อคะ แม่หมอก็ตื่นเต้นแทน สี่ไม้เท้าขึ้นมา คนใหม่หรือเปล่า จะมีการเข้ามาของใครสักคนหนึ่งอะที่แบบ จริงจังจริงใจนะคะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ย The Sun ทุกคน มันจะมีความสุขอะนะ เขาชัดเจนจริงจังจริงใจนะ มันจะมีนะ ดูว่าใครจะเข้ามานะคะ ดูว่าใครจะเข้ามาชัดจริงชัดแจ้ง แต่ว่าแฮงแมนเกิดขึ้นคืออะไร ยัง ชาวธาตุไฟของเรายังตึงอยู่กับอะไรเก่าๆอยู่ ยังไม่ปลดปล่อยตัวเอง ยังเป็นคนระแวงสงสัย ขี้กลัว ยังรออยู่ จ้ะ ไปแล้วธาตุไฟของเรา The Sun ออกมา ทำไมมีคนเข้ามา มีคนจริงจังด้วย ทำไมเนี่ย Hermit ขึ้นมาเป็นใบที่2 ทำไมยังรอคนเก่าๆอยู่ล่ะคะ โอ้ยแม่หมอไม่เข้าใจพวกคุณเลย แม่หมออยากตีจริงๆเลย นี่คนนั้นเขาก็เงียบจัง คนที่คุณรอเขาก็เงียบ The Sun เนี่ยมันเป็นความสุขนะ เขาเข้ามาทำให้คุณมีความสุขแหละ แต่ลึกๆน่ะ The Hangman ขึ้นมาเนี่ย ลึกๆ ก็ไม่ไว้ใจใคร ยังรอคนเก่าๆ คนที่เงียบไปเนี่ย ฉันจะอยู่เป็นโสดอย่างนี้แหละ เอา กลายเป็นอย่างนั้นซะงั้น ที่รัก <laughs> ธาตุไฟค่ะ มันจะมีคนเข้ามาคุยนะ จะมีข้อความอะไรมา มีคนเข้าหาคุณ จริงจังจริงใจด้วย อยากพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ จริงจังกับคุณมากๆ มองคุณแบบว่า The Sun นะคะ อยากทำให้คุณมีความสุข อยากพัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นแต่งงาน อยากไปต่อ นะ นั่นแหละ แต่บางคนนะ เอาบางคนดีกว่า บางคนก็ฟ้าว่าได้เริ่มต้นใหม่นะคะ นะ เพราะคุณเป็นเนี่ย 9เหรียญขึ้นมา2ใบเนี่ย ฟ้าว่าคุณรู้คุณค่าในตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองแล้วแหละนะ ถ้าเขายังเงียบอยู่ ถ้ารอนานแล้วเนี่ย รอนานแล้ว อดทนรอนานแล้ว นะคะ พยายามยืนหยัด พยายามที่จะรอนานแล้ว รอไม่ไหวแล้ว ชักโมโหแล้วนะ ธาตุไฟคือแบบ โอเค นิ่งไปเลย ฉันจะไม่สนใจแล้ว แต่9เหรียญขึ้นมาเนี่ย คือความไม่สนใจยังมีความสนใจ ในความที่ไม่สนใจยังมีใดๆก็ยังสนใจ คืออะไร นั่นแหละ คืออะไรตามที่แม่หมอพูดนั่นแหละนะคะ ลึกๆแล้วยังเฝ้ารอคนเก่าๆอยู่ แม้คนใหม่เข้ามาเนี่ย ทำให้คุณมีความสุขมากมายแค่ไหน ชัดแจ้ง ชัดจริงว่าเขาอยากที่จะ แต่งงานด้วยบางคนนะคะ จริงจังมากๆ แต่ว่าทำไมอ่ะ มันไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ย ทำไมเป็นอย่างนั้นนะคะ ถ้าคนเก่ายังไม่กลับมา ฉันก็จะอยู่เป็นโสดไปก่อนนะ อะไรอย่างเงี้ย กรณีบางคนเริ่มต้นใหม่แล้วมีความสุข กรณีบางคนยังเอาสิ่งเก่าๆออกไม่ได้นะคะ ยังรอ ยังแบบว่า โอ้ ถ้าคนเก่ายังไม่กลับมา ฉันก็ขอโสดไปก่อนนะ อะไรอย่างเงี้ย ฉันยังไม่สนใจใครหรอก นั่น เป็นอย่างนั้นไปอีก เหมือนเดิมค่ะ นะคะ ยังเหมือนเดิม ราศี ธาตุไฟของเรานะคะ คือจริงๆคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีเซ็กซ์เอ็กเพียวมากๆนะ ธาตุไฟนี่เป็นอะไรที่แบบเป็นธาตุที่ร้อนรุ่ม แล้วก็มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากๆนะคะ คุณไม่ขาดแคลนความรัก จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ไม่ขาดแคลนความรักเลย จบจากคนหนึ่งต่ออีกคนหนึ่งได้เลย เพราะว่าเสน่ห์ในตัวคุณมันเหลือล้น ไฟในตัวคุณมันพุ่งออกมาจนแบบ สัมผัสได้อะไรอย่างเงี้ย ไฟเสน่หาสัมผัสได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันแบบมีคนเข้าหาเยอะก็จริงแต่เนาะ ก็ธรรมดานะ พอเรารักใครสักคนเข้าไปแล้วมันรักมากอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละนะคะ เขาก็ยังนิ่งอยู่นะคะ ในเดือนกรกฎาคมเนี่ย เนาะ เหมือนจะกลับมาเนาะ เหมือนอยากที่จะกลับมานะ แต่ก็ปล่อยทุกอย่างไป เหมือนอยู่ดีๆก็แบบเบื่อไม่สนใจความรักไปซะงั้น เป็นบ้าไปแล้ว ทำให้ชาวธาตุไฟของเรารอเนี่ย บอกแม่หมอมา แม่หมอจะไปตีให้ อ่ะ Whisper of Love อยากบอกอะไรคะ Back toward your love บางคนนะ คนเก่าจะกลับมานะคะ นะ Back toward your love อะ การกลับมาของใครสักคนที่คุณรัก การกลับมาของใครสักคนที่คุณรัก New Love มี2กรณีเลยนะคะ บางคนเนี่ย นะ แต่ก็ต้องรอก่อนนะ เดือนฟ้าว่าเดือนนี้ยังไม่มา ยังเงียบกันอยู่ ยังรอ ยังเงียบอยู่นะคะ เดือนกรกฎาเนี่ย คุณยังครองโสดอยู่ ยังไม่ใช่ เขายังไม่อยาก ตอนนี้เขา คือคิดอะอยากที่จะกลับมา แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะคะ ยังตีกันในหัวอยู่เลย จะเอายังไง จะกลับมาหรือจะอยู่เป็นโสด มันคิดอยู่ <laughs> มัน <laughs> นั่นแหละเนี่ย บางคนกลับมานะ ในอนาคตนะคะ บางคนไปเริ่มต้นใหม่ รักครั้งใหม่ นะคะ ก็นะ รักครั้งใหม่ก็ดีค่ะนะ The Sun เกิดขึ้น สี่ไม้เท้าเกิดขึ้น จริงจังจริงใจนะคะ ไปถึงขั้นแต่งงานนะ มีความสุข The Sun นะคะ รักครั้งใหม่ของคุณนะคะ เปิดตัวเองเนาะนะคะ แต่กรณีคนเก่าเดือนกรกฎานี่ยังเงียบอยู่นะคะนะ แต่อนาคตก็เนี่ยบางคนนะ อาจจะมีการกลับมาของคนที่คุณรัก ใช้คำว่าบางคนนะคะ นะ ไม่ได้ทุกคนนะคะ แต่ฟ้าถ้าหากคุณรออยู่ฟ้าก็ขอให้ทุกคนสุขสมหวังนั่นแหละ Romantic Feeling หวานแหววจริงช่วงนี้นะคะนะ ถ้ากลับมาคนเก่ากลับมาก็หวานแหวว ถ้าความรักครั้งใหม่ก็หวานแหวว หวานแหววไปหมด โรแมนติกจริงๆ Love yourself first รักตัวเองก่อนค่ะ เนี่ย คุณรักตัวเองอยู่แล้วนะคะ นะ เดี๋ยวนี้สมัยเนี้ย ข้อความที่บอก ไม่ว่าเราจะเปิดฟังอะไรก็ตามเนาะ มันก็จะมีบอกว่า รักตัวเอง รักตัวเองให้เป็น ฟ้าว่าข้อความเหล่านี้มันมากระตุ้นทุกคนต้องได้ยินได้ฟังอยู่แล้ว แล้วมัน ส่งผลต่อจิตใจของทุกคนอยู่แล้ว ฟ้าว่าทุกคนจะหันกลับมารักตัวเองมากขึ้นนะคะ โลกเราจะดีขึ้น <laughs> Chemistry นะ คุณจะมีใครสักคนที่เขากลับมา มอบความรักให้คุณยอมคุณ ให้คุณหมดทั้งหัวใจและจิตวิญญาณนะคะ มีเคมีที่ตรงกัน Calling in your soulmate เป็นคนที่คุณร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อจักรวาลนะคะ ไม่รู้ว่าคุณร้องขอใครนะคะ นั่นแหละ ราศีธาตุไฟมีตั้งมากมาย บางคนร้องขอคนเก่าให้กลับมา บางคนร้องขอคนใหม่ นะคะ คุณจะสมปรารถนานะคะ engagement เพราะว่าเขาถูกมั่นหมายมาแล้วให้คู่ กับคุณ <laughs> นะคะ จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะ ทุกอย่างแหละนะคะ ในสิ่งที่คุณร้องขอ คุณร้องขอออกไป คุณจะได้ในสิ่งที่ คุณร้องขอแล้วมันจะ ชัดเจนนะคะ คนเก่ากลับมาเขาจะ ชัดเจน จริงจังจริงใจ เป็นอะไรที่ไปต่อกันได้ engagement เป็นความรักที่แบบ โลกรู้นะคะ นั่นแหละนะ แล้วก็ new love ของคุณก็ตามเนี่ย จริงจังจริงใจทุกอย่างเลยนะคะ นะ เราเปลี่ยน energy ของเรา เรากลับมารักตัวเองก่อน love yourself first เปลี่ยน energy ของเราให้เป็นคนอย่างนี้ ไม่เรียกร้อง ไม่พึ่งพา ดูแลตัวเอง ใส่ใจตัวเองได้นะคะ นะ ไม่ใช่ว่าเขา ไม่คุยด้วยวันหนึ่งหายไปวันหนึ่งนี่ก็จะเป็นจะตายอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะคะ คุณต้องแบบเป็นที่ยึดเหนี่ยวของตัวเองได้ เป็นที่พึ่งพาให้กับตัวเองได้แล้ว นั่นแหละ มันเป็นพลังดึงดูดมหาศาล เป็นเสน่ห์ที่มัน ออกมาจากภายในนะคะ นะ คนที่เขา เป็นคู่กับคุณ ยังไงก็กลับมาเป็นคู่กันอยู่ดี เพราะถูกมั่นหมายกันไว้แล้ว ให้เคียงคู่กัน ให้เป็นคู่กันนะคะ คุณร้องขอได้เลย คุณมีคู่ที่ถูกมั่นหมายมาเพื่อคุณแล้วนะคะนะ ไม่ว่าคุณจะร้องขอคนเก่าหรือคนใหม่ คุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณร้องขอนั่นแหละ ฟ้าขอให้ทุกคนนะคะ สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในความรักค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะ